เปียงเปียง
กูพูดจริงมันแตกจริงนะเนี่ยเฮียเราใส่มันขนาดเนี้ย มันแตกจริงของเราดูดิ
เป็นไรกูรอช้อน
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแต่ก็ยุบ ทำใหม่
100M อะคิดว่าไม่เข้าแก๊ง
ช้อนทอง
ยุบผ่านไป1 เดือนขึ้นใหม่
ไม่เป็นไรนะ เพราะกูขึ้นเรื่องกับมันไปแล้วกูรอหลังประมูล
สงสารคนที่ไม่ได้รู้เห็นนะเนาะเฮีย
จริงครับ
ให้มันออกแก๊งไปก่อนไป
มูลชิ้นส่วนอีไว้ให้กูใช่ป่ะไอ้เบอร์
กูไม่มีทักชิ้นเลยเพื่อน
ขอบใจเพื่อน
แก๊งแม่งลงไปอยู่แก๊งแม่งลงไปอยู่ tier 2เด็กๆแม่งก็น่าจะแบบ
สารพาจะยื่นได้
โดนตีจนงอมออกแก๊งละ
ได้ครับบอส
มึงก็เล่นมันโหดเกินเพื่อน
ที่ไม่มันลดเองอ่ะเพราะพี่ก๊อฟแบบโทรอยู่กับสาว
โชว์กับสาวชัวร์เลย
ถามไปว่า
ไม่แล้วเขาเดินรีกำลังเดือดพี่เดี๋ยวบูทไม่บูทเดี๋ยวเบาเดี๋ยวบูทเดี๋ยวเบาอ่ะ
เพราะแกโทรอยู่คาเฟ่โทรเฟ
แกเดี๋ยวพี่โอ้โหเงินเดือนพี่บ๊อบก็ให้ตั้งเยอะ
เออเงินเดือนเกือบครึ่งแสน
กูบอกแล้วกูโทรใครอยู่
โทรใครโทรใคร
คอยลี่
ไอ้วะ
ใครอ่ะ
ไอ้ลี่
ใครวะ
เออหรอกคุยอยู่เนี่ย
เออใครเหรอพี่ไม่รู้จัก
เออรู้จักเหรอ
ฮะ
โอเค
เออ
อีกคนนึงไม่รู้โทรมาหรือเปล่าวันนี้นาย
ใครอีกครับพี่ก๊อฟ
แม่มึงไม่รู้โทรมา
แม่เหรอแม่ไม่ว่างวันนี้แม่ขายของ
โอเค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  มาเอาโคมาดิเอาอะไรมาดิมาดิ มามาดิ มา
ไอ้
ไอเคเขาบอกว่ามึงแก๊งมึงมีเขาอะมีหลักฐานมาสกรีนชัด
เอาพี่มันหลังจบนี่ไงพี่ล่าค่าหัวไงพี่
อ๋อเป็นราคาหัว
ใช่ครับพี่แล้วฝั่งเขาอ่ะเป็นคนรับผู้หญิงที่เราล่าหัวขึ้นไปแต่เขาตายพอดีพี่แล้วมันจบพอดีแล้วมันโดน
ไม่ได้ยิน
5 6 6 วิ หลังจากนั้นประมาณ6-7 วิเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ่ะ กูคนหลับหรอ
เห็นลากค่าหัวหายไปไหม
ติดลม
ก็คือหายไป6-7 วิแล้วใช่ป่ะเพื่อน
ถูกใช่ถ้ามีตาก็น่าจะสังเกตหน่อยนะ หรือไม่มีตา
น้องเขาติดลมเปล่าใครตัวยิงอ่ะคนนี้เหรอ
หัวเขียวไม่ใช่ครับ
ยิงอ่ะ
โอ้มึงก็รับหน้ามันตลอดเนาะเอามันมาคุยว่ะ
ไอเคมาเอาน้องมาคุยดิกูอยากคุยอ่ะ
เฮ้ย
มาสุ่มสีอะไรอะ
เล่นเล่นร้าน
มา
มาเลย
สีขาว
ไปอยู่ไป
ส่งมาดิส่งมาดิช่วยเดินมาส่งมาดิเดินส่งมาดิเอากูไม่ได้มาไอ้นี่
ไปมาสะพานมาเอามา
เก็บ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 วุฒิ
สู้ๆนะพี่
เทศบาลเก็บวุฒิ
สภาเหรอ
เขาจะส่งมึงบำเพ็ญไล่ควาย
สู้ๆเด้อ
เจอกันไหมเจอกันริมเลย
สู้ๆนะไอ้หัวเหลืองไอ้หัวน้ำเงิน
ได้อยู่ได้อยู่
มึงไม่สงสารคนที่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยวะ
ผมก็สงสารไอ้มันไม่มีแล้วไงที่มันหมดก๊อกแล้วอ่ะผมพูดกันตรงๆอ่ะ ตอนแรกหวังจะประมูลกันนะพี่หวังจะประมูลที่แบบกันตะคันเนี่ยประมูลไม่ได้ตอนเนี้ย มันหมดแล้วอ่ะคือมันควักหมดก๊อกแล้วพี่ผมก็บอกตรงไง
ว่าจบนี่มึงยุบแก๊งเหรอจริง สงสารคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวในแก๊งอ่ะตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ คนแถวดีๆในแก๊งอ่ะ มันก็เป็นไอ้ควายมารับหน้าทุกเรื่องเลยไงวะเหี้ย หนึ่งโดนกูปุ๊บที่เด็กต่อปุ๊บหนึ่งยุบแก๊งเลยน้องเชื่อกูไม่รอดหรอก
ไม่ใช่6-7 วิแล้วด้วยเมื่อกี้ไปดูมา14 วิ อ๋อลืมเปิดวงเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว คนที่ถูกลากเข้าหัวสลบไปเรียบร้อยประมาณ14 วิได้เขาก็ยังยิงไม่เลิก
น้องมันติด airdrop อ่ะพี่ก๊อฟมันออกมาไม่ได้พี่ก๊อฟ
รอได้
แบ็กวาดหน้าสภาของใครวะ เซเนบอะ
อลี่จบยังวะ
กำลังจะมีต่อ
จบแล้ว พี่รามมึงไปแย่งสาวใครไม่รู้เนี่ยมันฉุนจะตีเราเนี่ย
ฮะ
โอ้ บอกไอ้คีราสตาร์บอยมาจีบสาวผมครับ
ภาพยังไม่เข้าเลยเฮีย
สงสารไอ้คนที่มันไม่ได้แบบ
ข้าวอ่ะได้ไม่หมดอ่ะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะเหี้ยมันโดน
เราไปกินอะไรกันที่22อ่ะ
จริง จริงอะไรนะ
ผีหรือเปล่าไอ้เหี้ยนาย
ไม่มีไม่ได้ไปไหน
ถ้ามันทนมือทนตีนเนี่ยอะไรอะรอดอยู่นะมั้ง
คุณเยอะ
โดนตีไม่พักอะเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีอยู่อย่างเงี้ย
ตอนนี้อยู่ใครวะไม่เป็น
หอบ
เฮ้ยโหปะ เปิดกู
จะจบวันนี้เหมือนกันเปล่าวะหรือพรุ่งนี้วะ MPK
มันมี MK ให้มาตัด MX และเอา MK จะไปช้อนต่อเนี่ยตัดเล็บไปอีอ่ะ
เลยครับผมไปถามทีเด็กมาเขาว่าง 4-5 คนเลยนะถ้าแบบคนเราจะไปเล่นอ่ะ
รอดเหรอ
อืม
ได้ เดี๋ยวดูกันไอตีมันจะเอาใครก่อน น่าจะมี KOD ไป2 LK 2ไปเล่นหนึ่ง
อ่า
ปืนใหม่เขาน่าเยอะอยู่แล้วป่ะ MK ไอ้ที่เป็นยังอะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้ละไอ้เกมมันทำได้ไงวะในกลุ่มอ่ะ มันสลับชื่อได้ไงวะ
อ๋อมันภาพไม่ตรงกัน
โอ้ย MK จบวันไหนครับ MK จบวันไหนครับ MK โหลด32ครับ
ว่าไงแม็ก
จบไหมครับวันนี้จบไหม
นี่รอซอสเหรอ
เท่าไหร่เขาจะคุยราคาเนี่ย
จัดการเลย
จบไหมครับ
เนี่ยแล้วนี่นะเขาขอเป็น140ได้ไหม
ดูตีได้ดีกว่า
เฮ้ย
กูขาย200แป๊บนึงใจเย็นเงียบ
จัดการเลย
200อะไรคนละคันไม่ใช่เหรอ
ธุรกิจอะไรคันไหนเนี่ย
ไม่รู้รถอะไรอ่ะของใครอ่ะ
140อันนี้มัน BM
ไอ้150
ยุบเถอะหาแก๊งใหม่เล่นซะคนที่ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวกูไปเอา
ทั้งแก๊งอ่ะผมว่าทั้งแก๊ง
หัวแล้ว
BM กาก
ยุบแล้วก็ไปกระจายหาแก๊งดีๆอยู่อะเนาะ
พูดอะไรนะ
พี่อะ
เนี่ย
ไม่เอา BM ไม่ขายแล้ว
แก๊งโฮปมันควรตายไปได้ละ มันหมดเวลาของมันละ
สุดท้ายแล้ว
ฟังจุดเดียวยังมีประโยชน์อีก
กาชาผมก็ออกเองตลอดนะ
โอ้ยรวยไปพวก
ไฟค่าน้ำค่าอะไรทั้งน้องในแก๊งทั้งค่ากาชาทั้งค่าอะไรอ่ะผมก็ออกเองหมดเลยนะ
บอกอีเหี้ยอะไรยังบอกให้กูเสกให้อยู่เลยควาย ปัญญาอ่อน
ขี้เกียจแบบว่า
เพื่อนเสกกระชายกูหน่อยเพื่อนกูไปตีเคดีเพื่อน ใช่เปล่าเอ้ย
เราไม่ได้เดือดร้อน
ใช่ไหมนี่ฮะ พูดแอคอะไรนี่
อืม
พูดเล่นนะพูดเล่นนะพูดเล่นนะเดี๋ยวคิดนี่พูดเล่นนะ มันเติมมันก็เสียตังค์มันเองแหละ ไม่มีดอกเสกเสกอะที่เนี่ย โอ้ยเฮีย ถ้าเมืองเสกให้มัน300,000นะกูก็ไม่ยอมหรอกกูก็เอาด้วยอ่ะ กูก็เอา300,000เหมือนกันน่ะ นึกออกป่ะกูไม่ยอมหรอก กูคงไม่เติม
ในกลุ่มดิพี่โจ
กูคงไม่เติม30,000หรอกไอ้เหี้ย เสียเปรียบดิ เติมบ้าจัดเดือนเนี้ย ว่าที่มันสติแตกไปเล่น200ใบน่าจะแบบว่าเติมไปเยอะแล้วไปแพ้เคลดีหัวร้อนดิเสียเชิงเลย เสียเชิงหมาแก่เลยของขึ้นเลยทีนี้
ไม่พี่รู้ไงเองเห็นแล้วแบบพี่เสร็จปุ๊บพี่วิ่งออกเลย เออ
เพลงนี้เพลงอะไรครับบอสเพลงนี้หรอเพลงอะไรวะ ไม่รู้ครับเนี่ยทบทวนครับ มันฟังมันวนมาเรื่อยๆอ่ะ ที่ฟังเพลงไทยอะ
ไหม
จ๋า
ฟังเพลงชิวๆ
ใช่เหรอที่ไม่เปิดเราเหรอ
ระหว่างรอคุยว่าเข้าไหมคือจะเล่นให้ได้ถูกปะ
อะไรนะพี่
คือจะเล่นถูกไหมหรือจะคุยต่อรองไปอย่างอื่น
ที่เหมือไป
บอสเอาไงครับ
นี่น้องมาแล้วพี่ครับ
เล่นครับพี่อยากเล่นครับ
ตอนนั้นขอฟังก่อนไอ้ทำไมไอ้นั่นจบไปตั้งนานแล้วทำไมมึงยิงไม่หยุดอ่ะ
อะไรนะพี่
แล้วโหจบไปแล้วทำไมยิงไม่หยุดอ่ะ
ตอนแรกผมเห็นเขาชนกันอยู่พี่เขาชนผมเห็นเขาชนกันอยู่ในวงแล้วเขาก็ยิงกันอยู่แล้วผมก็ตาผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้มองด้วยพี่ผมก็เลย ซัดไปครับแต่มันนั่นผมก็ผมเพิ่งรู้ว่า ตอนที่เขามาทวงพี่ว่ามันจบแล้วแต่สุดท้ายแล้วผมก็ขอโทษไปผมก็ขอโทษเขาไปแล้วครับแล้วก็ผมก็บอกว่าเขาเอากล่องซ่อมนาโนไหมเพราะเขาบอกว่าเขาเสียนาโนผมก็เลยบอกถามเขาไปว่า เขาจะเอากล่องซ่อมนาโนไหมแต่เขาบอกเขาไม่เอาเขาจะมีเอาเงิน 2M แต่ผมไม่มีครับพี่ ผมก็เลยบอกว่าผมกล่องซ่อมนาโนครับ
ครับเฮ้ย
ว่าไงว่าไงบอส
ซัดเลยอ่ะซัดเลยอ่ะซัดมาก็ซัดกลับ
ตามที่เขาพูดเลยก็ คือก็ไปล่าค่าหัวไปช่วยล่าค่าหัวใช่ไหมล่ะแต่คนล่าค่าหัวสลบไปตั้งแต่ สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ14 วิอะที่ผมไปดูมา14 วิคุณมีเวลาในการมองอ่ะ แต่คุณก็ยังยิงผมไม่หยุดอ่ะมันได้ยิงนัดเดียวด้วยนะ นาโนผมจาก100เหลืออยู่74มั้ง75ประมาณนั้น โดนไป2-3 นัดครับแล้วก็พยายามยิงผมแหละแต่ว่ายิงไม่โดน
ถ้าในตาผมมันยิงโดนพี่2 เม็ดครับแต่ นั่นแหละ
ไม่น่าสงสาร
ผมก็เพิ่ง
เฮียมันไม่ควรมีแล้ว
เอะใจตอนที่พี่มาทวงครับมาชนแล้วก็มาทวงครับว่า ไอ้มึงยิงกูทำไมกิจกรรมมันจบไปแล้วอ่ะแล้วนั่นแหละครับก็ที่พี่ทวงแล้วผมก็ขอโทษพี่ไปปุ๊บผมก็ถามแล้วพี่ก็บอกว่านาโนกูเสียไหมผมก็บอกว่าพี่จะเอากล่องซ่อมนาโนไหมครับพี่ก็บอกไม่เอาพี่จะเอาเงิน 2M ครับ แต่สุดท้ายแล้วผมบอกว่าผมให้ได้แค่กล่องซ่อมนาโนครับพี่เพราะตังค์ผมไม่มีจริงๆจริงๆครับ ผมเพิ่งจบรีมาเยอะด้วย
ก็ตามนั้นแหละอันนั้นเป็นปัญหาของมึงเว้ยไม่ใช่ปัญหาของกู
น่าสงสารจริง
พอมันไม่ได้นะตอนนั้นก็
เบียวเต็ม
คุยสภามึงก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุยสภามันเป็นยังไง บอสบอกเล่นเลยครับ
มันยืดเลือกวันเล่นได้ไหมครับพี่ครับ
เพราะมันติดประมูล
พี่เบอร์พี่เบอร์อันนี้หน่อย
อยากเล่นไปช่วงไหนวันไหนดีครับโฮป
โฮปอยากเล่นวันไหนว่ามาเลยครับ
พรุ่งนี้มันเบรกอยู่แล้ว
ใช่ หลังประมูลไหมหรืออยาก
17 18เริ่มมาเลยครับ
16 17 18 3 วันเนี้ย
ให้เลือกแล้วเอา
พี่กอฟพี่
ว่าไง
แต่
ก็ถ้ามันต้องเล่นอ่ะก็เล่นเลยก็ได้พี่ สุดท้ายยืดช้ายืดเร็วมันมีค่าเท่ากันเลย
เหมือน
มึงให้มันจ่าย 2M ตอนนี้ไม่จบเหรอ คืออันนี้ไม่พูดแบบความรู้สึกพี่นะมันโดน3 story 3 story ติดแล้วอ่ะ มันไม่ได้พักเลยอ่ะ มึงเอาต่ออีกเหรอ เอาถามจริง
เขาไม่จ่ายอ่ะพี่
นี่ไงก็ขอตอนนี้เขา 2M ไม่ได้เหรอ
เขาเอา20อะไปกับผมมีแค่5ไงพี่ผมให้เขา5หน้าบ้านแล้วเขา
ราคามันขึ้นพี่จาก2เป็น20ไงเพราะตอนนั้นไม่จ่ายเองอะหน้างานอะ
ผมเรียกถูกมากเลยนะผมเห็นแก่เขานะเมื่อวานอ่ะ
คือกูพูดในฐานะคนดูแลแก๊งนะเว้ยคือกูไม่ได้ว่าบอกว่ามันนะแต่มันโดน ไม่หยุดเลยตอนเนี้ยมันโดนน่วมไปหมดแล้วอะมันไม่ได้พักเลย
เหมือนกันนะตอนผมโดน
อ๋อเวรกรรม
เพราะผม4 story ติดนะพี่
ไม่เหมือนกันเรามันกล้ามใหญ่กว่าไงเข้าใจปะ
เอาตามนั้นเอาตามนั้นเอาตามนั้น
ขอตัวเล็กๆอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมขั้นต่ำหมด
ใช่ครับพี่
ไม่ลองดูเขาอยากต่อไหม 2M ผมบอกไปแล้วน้อยไป
ใช่ผมรู้สึกมันน้อยไป
มันได้แค่ 5M ไงพี่มันก็มีแค่นั้นอะ แต่ก็โดนมันหลาย story หนักเงินมันก็ควักออกมาใช้หมดแล้วอะ
มีอยู่แล้วส่วนตัวมึงจะไปเก็บแก๊งบริหารกันนี้ก็แล้วแต่กูว่ารวมกันมีมากกว่า5แน่นอน
ไม่ผม
เข้าใจในมุมพี่ก๊อฟแล้วพี่ก๊อฟก็อยาก save แก๊งอะผมก็ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยหรอกพี่แต่ผมไม่ได้อยาก ผมพูดตรงนะผมไม่อยากเห็นชื่อโฮมในนี้แล้วอะพูดตรงเลย
ตามนั้นอะ เล่นไป
นะพี่บอพูดคำพูดสุดท้ายมึงจะ ต่อเท่าไหร่มึงลองเสนอ
เอาไว้โอกาสมึงอะกูว่ามึงมีมากกว่า5แน่
นี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะ อย่าลืมว่ายังมีสีดำรอมึงอยู่
อย่าคิดตื้นๆมองกว้าง
มึงยุบแก๊งเลยก็ได้นะมึงฝืนเล่นต่อมันคนที่มันไม่ได้ทำอะไรผิดมันซวยนะเว้ยน้อง
เล่นเลยก็ได้พี่
โอเคครับนั้น55 5M ตำรวจหมอปลดไหม
ปลดก็ได้ครับได้หมดเลย
ปลดไหมครับ LK
ไม่ปลดไม่ปลด
ไม่ปลดนะรายชื่อ
ไม่ปลดนะ
โอเคครับครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวประกาศให้
พี่ก๊อฟผมถามตอนหน่อยพี่
ว่า
ไอ้แล้วที่แก๊งผมมาขึ้นเรื่องไว้
ไม่เคยขึ้นครับ
โอ้ใครเปิดอะไรวะนะ
ยังไม่เคยขึ้นครับไปคุยกันก่อน
พี่โจ เขาบอกว่ายังไม่เคยขึ้นเนี่ย
เว้ยบอกให้ยืดได้หลายวันไอสัตว์ฝันร้ายแบตเตอร์ฟิลกูจัดเลยไป
พี่ก๊อฟ
แต่ผมยังไม่จบ
วันนี้ก็ยังเล่นไม่ได้
ไม่วันนี้ไม่บังคับไฟวันนี้ไม่บังคับไฟ
ไม่โดดร่มเลย
บอสแต่วันนี้ผมกับไอ้ไหมโดนที่ไปเปิดที่สนามกอล์ฟ
ผมโดนเปิดบอสที่สนามกอล์ฟ
โอ้โหตรง
เดึงมึง
มันโดดมายิงผมเว้ย
ผมจะไปชุบเพื่อนที่เสาอ่ะที่ไปเปิดเลย
ตอนในแบตเตอร์ฟิลใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็ถือมันในนี่บอกเก่งเหรอยิงคมเหรอถามมันนี่เอา
ไม่แต่ผมเอาคืนแล้วบอส
โดนเว้ยบอสผมโดนเว้ย